สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก FC ทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะนำสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ2สูตร มานำเสนอให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ คำนำนะครับคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการคิดคำนวณและวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ให้สมาชิกทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ2สูตร สถิติของสูตรนะครับก็เดินอยู่ที่9งวดนะครับ ก็มาดูกันว่างวดที่10ผลคำนวณนะครับจะได้ตัวไหนเด่น ก่อนอื่นนะครับผมก็จะทวนสถิติของสูตรคร่าวๆเดี๋ยวจะไปคิดคำนวณนะครับ3งวดล่าสุดอีกครั้งหนึ่ง มาดูงวดที่1ผลรางวัลนะครับออก 9 1 นะครับ สูตรที่1มาที่9หลัก10นะครับ สูตรที่2มาที่1หลักหน่วย งวดถัดมาออก 8 5 สูตรที่1มาที่5หลักหน่วย สูตรที่2มาที่8หลัก10ออก 8 9นะครับ สูตรที่1มาที่8หลัก10สูตรที่2นะครับมาที่9หลักหน่วย งวดถัดมาออก 6 1 สูตรที่1มาที่6หลัก10สูตรที่2นะครับมาที่1หลักหน่วยนะครับ งวดถัดมาออก 0 9 สูตรที่1มาที่9หลักหน่วย สูตรที่2มาที่0หลัก10งวดถัดมาออก 4 3นะครับ สูตรที่1มาที่4หลัก10สูตรที่2มาที่3หลักหน่วย งวดถัดมาออก 7 9 สูตรที่1มาที่7หลัก10สูตรที่2นะครับมาที่9หลักหน่วย งวดถัดมาออก 7 8นะครับ2สูตรนะครับชนกันที่8ก็มาที่8หลักหน่วย งวดถัดมาออก 9 0นะครับ สูตรที่1มาที่9หลัก10สูตรที่2มาที่0หลักหน่วย มาดูสูตรนะครับที่ใช้ในการคิดคำนวณนะครับ เส้นสีแดงนะครับจะเป็นสูตรที่ 1 เส้นสีเขียวจะเป็นสูตรที่ 2 นะครับ มาดูสูตรที่ 1 กันก่อนนะครับ สูตรที่ใช้ในการคิดคำนวณนะครับ จะใช้หลักหมื่นนะครับ บวกหลัก10บน บวกหลักหน่วยบน 2 ครั้ง บวกหลักหน่วย 3 ตัวหน้าที่ 1 บวกหลักร้อย 3 ตัวหน้าที่ 2 บวกหลัก10 3 ตัวท้ายที่ 1 บวกหลักหน่วย 3 ตัวท้ายที่ 2 นะครับ บวก 2 เป็นค่าคงที่ จากสูตร5บวก0บวก3บวก3บวก5บวก9บวก8นะครับ บวก3บวก2เป็นค่าคงที่ ผลคำนวณเท่ากับ 38 ก็ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข8นะครับนำมาเป็นตัวเด่นตัวเดียว สูตรที่ 2 นะครับ สูตรที่ใช้ในการคิดคำนวณจะใช้หลัก 10 ล่าง บวกหลักร้อย 3 ตัวหน้าที่ 1 บวกหลัก10 3 ตัวหน้าที่ 1 2 ครั้ง บวกหลักหน่วยนะครับ 3 ตัวหน้าที่ 2 บวกหลักหน่วย 3 ตัวท้ายที่ 1 บวกหลักหน่วย 3 ตัวท้ายที่ 2 บวก 3 เป็นค่าคงที่ จากสูตร7บวก9บวก7บวก7บวก0บวก0บวก2บวก3นะครับ บวก 3 เป็นค่าคงที่ ผลคำนวณเท่ากับ 38 ก็ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข8นะครับนำมาเป็นตัวเด่นตัวเดียว งวดถัดมาผลรางวัลออก 7 8 นะครับ ในงวดนี้ 2 สูตรชนกันที่ 8 ก็มาที่ 8 นะครับ หลักหน่วย งวดถัดมานะครับ สูตรที่ 1 จากสูตร9บวก2บวก6บวก6บวก1บวก5บวก9บวก9บวก2เป็นค่าคงที่ ผลคำนวณเท่ากับ 49 ก็ใช้แค่หลักหน่วยนะครับ คือเลข 9 นำมาเป็นตัวเด่นตัวเดียว สูตรที่ 2 นะครับ จากสูตร7บวก5บวก7บวก7บวก9บวก9บวก4บวก9บวก3นะครับ เป็นค่าคงที่ ผลคำนวณเท่ากับ 60 ก็ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข 0 นำมาเป็นตัวเด่นนะครับ ตัวเดียว งวดถัดมาผลรางวัลออก 9 0 นะครับ ในงวดนี้สูตรที่ 1 มาที่ 9 หลัก 10 สูตรที่ 2 นะครับมาที่ 0 หลักหน่วยนะครับ มาดูงวดล่าสุด ผมก็จะทวนสูตรนะครับที่ ใช้ในการคิดคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูสูตรที่ 1 นะครับจะใช้เส้นสีแดงนะครับสูตรที่ใช้ในการคิดคำนวณนะครับจะใช้ หลักหมื่นบวกหลัก10บนบวกหลักหน่วยบนนะครับ2ครั้ง บวกหลักหน่วย3ตัวหน้าที่1บวกหลักร้อย3ตัวหน้าที่2บวกหลัก10 3ตัวท้ายที่1บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายที่2บวก2นะครับเป็นค่าคงที่จากสูตร0บวก8บวก1บวก1บวก2บวก8บวก5บวก7บวก2เป็นค่าคงที่ผลคำนวณเท่ากับ34ก็ใช้นะครับแค่หลักหน่วยคือเลข4นำเป็นตัวเด่นนะครับตัวเดียว มาดูสูตรที่2นะครับ จะใช้หลัก10ล่างนะครับบวกกับหลักร้อย3ตัวหน้าที่1บวกหลัก10 3ตัวหน้าที่1 2ครั้ง บวกหลักหน่วย3ตัวหน้าที่2 2ครั้งบวกหลักหน่วยนะครับ3ตัวท้ายที่1บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายที่2บวก3เป็นค่าคงที่ จากสูตร9บวก1บวก2บวก2บวก9บวก9บวก9บวก7บวก3เป็นค่าคงที่ ผลคำนวณเท่ากับ51ก็ใช้นะครับแค่หลักหน่วยนะครับคือเลข1นำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวเดียว จากสูตรนะครับสูตรที่1ก็จะเด่นที่4นะครับสูตรที่2จะเด่นที่1ประจำงวดวันที่16นะครับเมษายน 2567จากนั้นนะครับผมก็จะ นำสูตรมาคัดกับสูตร2ตัวล่างนะครับ9ชุดตรงนะครับ มาคัดตัวเด่นให้ สมาชิกนะครับ ก็จะเป็นสูตรนี้นะครับที่นำเสนอไป หลัก10นะครับจะเด่นที่014นะครับหลักหน่วยจะเด่นที่468ก็นำมาจับชุดนะครับก็จะได้9ชุดตรงดังนี้นะครับถ้า เรานำเลขวิ่งนะครับที่คำนวณได้เมื่อกี้นะครับก็จะเด่นที่4กับ1นะครับนำมาคัดตัวเด่น ก็จะเด่นที่1 4 1 6 1 8นะครับ4 4 4 6แล้วก็4 8จาก9ชุดนะครับก็จะเด่นเหลือ6ชุดตรงนะครับ จากนั้นนะครับถ้าเรานำสูตรมาครบล่างนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ นำเสนอนะครับ ไปตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับ ผลคำนวณนะครับ สูตรมาครบก็จะเด่นที่ 0 1 2 7 8 9 นะครับ ถ้าเรานำมาคัดกับตัวเด่นนี้นะครับ ก็จะได้ตัวเด่นที่ในสูตรมาครบครับในสูตรมาครบนะครับก็จะมี1กับ8นะครับ ก็จะเด่นที่ชุด1 8 0 8นะครับก็จะมีในชุด08นะครับ ถ้านำสูตรมาครบนะครับมาตัดชุดเด่นก็จะ ได้ชุดเด่นแค่2ชุด นี้นะครับถ้า2สูตรเดินต่อนะครับ ชุดรองนะครับ เดี๋ยวผมจะ จับตัวเด่นให้เลยนะครับ ที่ผมคิดว่าเด่นนะครับจาก เลขวิ่งนะครับ ก็จะเด่นที่ชุด1 4นะครับ แล้วก็ชุด4 6ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็นชุด 1 4นะครับ 18 แล้วก็ชุด 4 6 ก็จะเป็นชุด 3 ชุดนี้นะครับที่ ผมคิดว่าเด่นนะครับ ในงวดนี้ ก็ต้อง มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ผลรางวัลที่จะออกนะครับ ในงวด วันที่ 16 นะครับ เมษายน 2567 จะ ออกมาตรงที่ได้คำนวณไว้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด เผื่อท่านใดนะครับที่ ยังไม่ได้ รับชมนะครับ ก็จะเป็นชุด หลักร้อยนะครับที่ผมได้จับชุดเด่นให้ ก็จะได้ตามนี้นะครับเผื่อท่านใดที่ ยังไม่เห็นนะครับ3ตัวบนแล้วก็2ตัวบนนะครับ ในงวดนี้นะครับผมก็จะใช้ชุดสรุปนะครับ บนก็จะใช้ชุดนี้เลยนะครับ เพราะว่า งวดนี้ก็ไม่ทันแล้วนะครับ สูตรต่างๆที่ว่าจะนำเสนอนะครับ ก็ได้ไม่กี่สูตรนะครับ ก็ ค่อยว่ากันใหม่ในงวด หน้านะครับ2ตัวล่างนะครับก็จะเป็นชุดเด่น4ชุดนี้นะครับ ถ้าสูตรเดินต่อนะครับก็ น่าจะ มานะครับ ก็ต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่นะครับใน งวดหน้านะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ